ที่จะเล่นรถไฟนะครับ ซึ่งผมสร้างอีกนะครับเป็นสตีฟถือดาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมไม่บะ
งานไม่เคยงานชอบไปทีหลังอ่ะ
โอ้ยโต๊ะนายลมด้วยสิ
ไม่ออก
ปากเหม็น เออีน้องหักหลังพี่ อันนี้ พี สามแล้ว ดูดิถ่ายเพื่ออะไรคนดูก็ไม่เยอะอะนะ คนดูไม่ถึงหนึ่งพันสองพันหนึ่งหมื่นเลยเนาะ ขนาดเปลี่ยนแล้วปลุกแล้วเนี่ยยังยังน้อยเลย ไม่เห็นใจคนไทยทำคลิปมั่งเลยเหรอ เนี่ยเล่นเล่นให้ผู้ชมดูเนี่ยเนี่ยให้ผู้ชมดูอะ ว่ารถมันน่าสนุกเนี่ย มันสนุกนะเล่นรถไฟแบบนี้อะนะ
อืม
แต่คนดูก็ไม่เยอะเฮ้ยไอ้คิดซอมบี้ถืออะไรวะซอมบี้ถือป้าย ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ถือป้ายแบบนั้นอะป้ายแบบธงชาติเลยอะ เนี่ยมังกร
เข้าไปในตูดมังกร
เข้าไปในท้องมังกรเดี๋ยวมังกรก็ ถวายออกมาเป็นขี้ของเรา ชีโต๊ะมันนะกลัว อามุอูดอืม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  หน้ามุอูโคตรตลกเลยอะ
แต่ว่าฉันฉันเป็นคนดี
อะไร
นะ
อะไรคือเป็นอะไรไอหญิงหญิงหญิงอะไรหญิงอะไร
แล้วนายหญิงอะไร
หญิงผี <laughs> นี่ไม่รอผมเลย ฮะ
ว่าเตรียมจุดมันเขาตรงนั้นอ่ะลืมติดไหนล่ะ ตึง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 
<laughs>
ตึงตึงตึง
ไม่ มันมันมันไม่โดนนะ มันไม่
โดน
มันไม่โดนเมื่อกี้ผมช้าอยู่เมื่อกี้
ตึงตึงตึง
ชิ
เราไม่เชียร์ในสองสีตึงตึงตึง
ง ทำไปเท่นะมึงนะ
ผมป่าไปสักทีเลย
ผมป่านไปซะน้องเลวตอนไหนก็ต้องอึ้งทึ่ง
ตาย
ตาย
นี่ไงสตีฟ
และหัวสตีฟ
แต่ไม่อยู่ตายแล้วค่ะไม่ถึงนายแล้ว
แต่ผมมาอย่างเร็วนะ ผู้ชมอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับผมยังเวียนหัวเลยเนี่ย นายอยู่ไหนวะ ไอ้ลงไปข้างล่าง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  ลงไปข้างล่างในรถในช่วยนายอยู่ไกลมากเลยอะ ลงไปข้างล่าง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 
ไปกลับที่เดิมว่ากลับจุดเริ่มต้นเลย
ไม่ครั้งแรกที่กลับจุดเริ่มต้น เอาเยอะ หลอกกู
พอแล้ว
ไม่ต้องพอหรอกเล่นสนุกสนาน
ทีวันนี้เราก็หมายแค่เดี๋ยวเดี๋ยวปิดฉากด้วย ที เอ็น ที เลย
ปิดผมขอปิดฉากอะไรก่อนดีเนาะ
ปิดฉากด้วย
ปิดฉากด้วย
ที เอ็น ที
ปิดฉากด้วยสตีฟเข้ามาใกล้
แล้วมันก็ขอปิดฉากด้วย ที เอ็น ที ก่อน ที่นี่ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> ผมก็ด้วยแค่นี้ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ